ทำอะไรกินครับวันนี้
นี่ทำ เหล้า ลิ้นจี่ ใส่กับ คูโรบ หนึ่งเป๊กนะคะ
โหเยอะไป เออจบไป กลางวันไม่ใช่กลางคืน ปั่นก็ดีนะ
แล้วคนนะคะ
เย็นเนี่ยเหรอปั่นเสียงไม่เสียงดัง หรือปั่นดีวะปั่นเนี่ยอยากกินปั่นอ่ะ ปั่นเนี่ย
ดูนะเดี๋ยวไปเรียนหนูสอนทำอันนี้ให้กับ แต่ป้านีมันเป็นเหล้าถังป้านีต้องใส่แก้วอีกแบบนึง ป้านีก็ต้องซื้อถังมาอีกนะ ถังแบบว่าคล้ายๆถัง สาดน้ำ
ป้านีไม่ต้องใช้ก็ได้ ป้านีเขานั่งคนกินที่ร้านอาหารไม่ต้องใช้ถุงหิ้ว
ใช้แก้วธรรมดาเนี่ย
ใช่ป่ะรับก็ได้นะที่ซื้อมาอย่างนั้นแหละคุ้มเด้อขายได้แพงด้วยแถมได้กำไรเยอะด้วย
ไม่ใช่แก้วอย่างนี้ไหม ที่มีฝาปิดอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าคนกินหมูกระทะสองคนถ้าส่วนมากสองคนใช่ป่ะล่ะ
แบบนี้หนูขายแก้วละ49เพิ่มช็อตละ15 บาทแต่บางที่แต่ป้านีเพิ่มช็อตละ20
เอาถ้วยให้เขาดูดิให้ป้านีดูอะถ้วยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใส่แก้วอย่างนี้
เพราะว่าถ้าคนมาสี่คนเขาต้องสั่งกันเชื่อดิใช่ป่ะล่ะ
ส่วนมากกับผู้หญิงจะกิน
แล้วแถวนี้ซื้อง่ายแต่ถ้วยใหญ่ๆอย่างเงี้ยซื้อง่าย
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในแก้วค่ะ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะคะ
กินก่อนทีนึงจิบทีนึงก่อนโชว์ลูกค้าเร็วโชว์ก็
ไม่รู้ว่ารสไม่กินไม่กิน ไม่เอามึงจะบ้ามั้งกูปั่นของ
จิบเดียว
ไม่กิน
จิบเดียวเอาเร็วรออยู่รออยู่เร็ว เร็ว ถ่ายคลิปให้ได้สมบูรณ์เร็ว
เราก็จะใส่เยลลี่ลงไปด้วยนะคะ
ไม่ใส่อะไม่กิน
กูจะกินเนี่ย หนึ่งช้อนนะคะ
เหลือมันจะรีบหมดแล้ว ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วเพิ่มมาเพิ่มอีก5 บาทนะ
เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาชิมกันดูนะคะรสชาติ
กินแรงกว่าปะวอดก้า หรือไม่ได้กิน ลิ้นจี่กบไปเลย
มันไม่ได้กินแต่ว่า จะว่ากลิ่นลิ้นจี่ออกก็ไม่ออก ขมๆ มันก็อร่อยนะ แอะขม เราต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
กินเลยไม่ครบ3 นาทีอีก15 วิ3 นาที กินอีก
โอ้ย ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ชอบอ่ะถ้าลิ้นจี่แอะขม
กิน อีก10 วิเร็ว
โอ้ยมันขม
จีบก่อนโชว์ดื่มโชว์อีกรอบนึงไงอึกนึง ยังไม่ได้กินจริง รู้ออก
กิน โอ้เมามากเลยค่ะเมา
ตอนเอง
<laughs>